เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ข่าวความเคลื่อนไหวแพทย์วิถีธรรม และพรรคสัมมาธิปไตย ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีสี่ข่าว ข่าวที่หนึ่ง จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมทุกเครือข่าย ทั้งในและต่างประเทศ รวมพลังจัดโรงบุญอาหารมังสวิรัติ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล รัชกาลที่สิบ มูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทย ร่วมกับสถาบัน Boonniyom และพรรคสัมมาธิปไตย จัดโรงบุญอาหารมังสวิรัติ ทั้งในและต่างประเทศ ในเช้าวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม เครือข่ายภาคอีสาน จากบวรราชธานีอโศก สานพลังบำเพ็ญกับญาติธรรม เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ณ อุทยาน Boonniyom อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี แจกฟรีอาหารมังสวิรัติ อาทิเช่น ต้มพะโล้เต้าหู้ แกงหน่อไม้ แกงผำ ผัดผักปลัง ข้าวผัด ผัดไทย ต้มถั่วเขียว และกล้วยน้ำว้า เป็นต้น โดยจิตอาสาร่วมแบ่งปันน้ำสมุนไพรปรับสมดุล ทำจากสมุนไพรสิบชนิด ชาวอุบลราชธานีทยอยมารับการแบ่งปันด้วยมิตรไมตรี ภาคกลาง สวนป่านาบุญเก้า ตำบลสระกระโจม อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี จิตอาสาจัดโรงบุญอาหารมังสวิรัติ อาจารย์หมอเขียว ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจน หัวหน้าพรรคสัมมาธิปไตย รวมพลังร่วมให้กำลังใจกับจิตอาสา แจกอาหารหลากหลายเมนูให้กับประชาชนที่ทยอยมารับการแบ่งปัน สวนป่านาบุญสาม แบ่งปันแจกน้ำผักผลไม้ปั่น ข้าวเหนียวนึ่งธัญพืช และลาบหัวปลี กับผู้มาเยือนหน้าร้านค้ากองบุญ ร้านใยใบบุญ จังหวัดสมุทรสาคร จิตอาสาภาคกลางจากกรุงเทพ และจังหวัดใกล้เคียง ร่วมบำเพ็ญธรรมโรงบุญ แจกฟรีข้าวสาร หนังสือธรรมะ และยาสมุนไพรต่างๆ เป็นต้น ชมรมอาหารมังสวิรัติ หน้าสันติอโศก จิตอาสาร่วมบำเพ็ญแจกฟรีอาหารและน้ำดื่ม ภาคเหนือ จิตอาสาร่วมเสียสละแรงกาย แรงใจ แจกข้าวสาร อ้อย อาหารสด และต้นกล้าผักสวนครัว เป็นต้น ที่ชมรมอาหารมังสวิรัติเชียงใหม่ ภาคใต้ จิตอาสาร่วมบำเพ็ญโรงบุญ ที่พุทธสถานทะเลธรรม จังหวัดตรัง แจกข้าวห่อสาหร่าย ต่างประเทศ ที่ประเทศออสเตรเลีย จิตอาสานำผักผลไม้สด อาหารแห้ง น้ำมันเขียว และหนังสือมาร่วมแจกฟรี วันนี้จิตอาสารู้สึกอบอุ่นและเบิกบาน ที่ได้ร่วมทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ข่าวที่สอง ค่ายดำนาปลูกข้าวและพัฒนาพื้นที่สวนป่านาบุญเก้า จังหวัดสุพรรณบุรี
วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวนป่านาบุญเก้า ตำบลสากระโจม อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี ได้จัดค่ายดำนาปลูกข้าว และพัฒนาพื้นที่ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมที่ผู้เข้ารับการอบรม ได้เรียนรู้ในครั้งนี้ คือการถอนต้นกล้า การเก็บถั่วเขียวก่อนไถกบ และการดำนา นอกจากที่พี่น้องผู้เข้ารับการอบรม ได้เรียนรู้การทำกสิกรรมแล้ว ยังได้เทคนิคการดำนาจากอาจารย์หมอเขียว โดยการนำเชือกมาขึงแนวระยะห่าง ทำให้การดำนาง่ายขึ้น ผู้ที่ดำนาเร็ว ต้องรอผู้ที่ดำนาช้า เกิดความถ้อยทีถ้อยอาศัย ระหว่างดำนา อาจารย์หมอเขียวก็แสดงธรรมไปด้วย ทำให้พี่น้องที่มาร่วมดำนา เกิดความประทับใจ
อ่าพวกเร็วๆนั่นแหละมันช้า ช้าที่จะพ้นทุกข์ไงช้าที่จะหมดความได้ดั่งใจไง
ใช่ เขาจะไปฝึกความใจร้อนมากก็เลยไม่ยอมใจเย็น
เออ มันเป็นสุขที่เร็วอย่างนั้นแหละทุกข์ที่ช้าน่ะ
ใจเย็นก็จะช้าเลย
ตัวเองก็ช้าที่จะล้างทุกข์อย่างนั้นน่ะ ช้าที่จะหมดสุขหมดทุกข์
ค่ายดำนาปลูกข้าวครั้งนี้ จึงทำให้ผู้เข้ารับการอบรม มีความรู้ในการปลูกข้าว ร่างกายที่เหยียบย่ำอยู่ในนา ก็ได้ถอนพิษร้อนจากร่างกาย การได้ฟังธรรม ก็ได้ถอนพิษใจ จึงทำให้ร่างกายแข็งแรง และจิตใจผาสุก
สาม ค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรม ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ณ อาวาสถานแก่นอโศก จังหวัดขอนแก่น
วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมขอนแก่น ร่วมกับญาติธรรมประจำอาวาสถานแก่นอโศกขอนแก่น ร่วมกันจัดค่ายสุขภาพพึ่งตน ตามหลักการแพทย์วิถีธรรม ครั้งที่ สองทับสองห้าห้าหก ณ อาวาสถานแก่นอโศก บ้านหนองค้า ตำบลโนนท่อน อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เป็นค่ายแบบพักค้างมีพี่น้องชาวสปป.ลาว เดินทางมาเข้ารับการอบรมจำนวนทั้งสิ้น สิบเก้า ท่าน และพี่น้องชาวไทย สิบสาม ท่าน รวมทั้งสิ้น สามสิบสอง ท่าน มีจิตอาสามาร่วมบำเพ็ญ เก้า ท่าน โดยมีจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมสังกัดสวนป่านาบุญหนึ่งมาร่วมบำเพ็ญ สาม ท่าน การจัดค่ายครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากท่านสมณะดินทอง นาคะระวโร เดินทางมาจากบวรสถานศรีมาอโศก กรุณาให้ธรรมะ กับพี่น้องที่มาเข้าค่ายทั้งสามวัน พี่น้องที่มาเข้าค่ายต่างประทับใจ โดยเฉพาะพี่น้องจากฝั่งสปป.ลาว สนใจอยากจะมาเข้าอบรมในครั้งต่อไปอีกครั้ง ก่อนกลับยังได้พาพี่น้องชาวไทยออกกำลังกายเต้นบาสโลป สร้างความประทับใจให้กับพี่น้องชาวไทยและจิตอาสาทุกๆคน
ข่าวที่สี่ จิตอาสา รวมพลังยื่นหนังสือขอความอนุเคราะห์ประชาสัมพันธ์กิจกรรมค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรม ตามหน่วยราชการต่างๆในอำเภอเมืองและอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี วันพุธที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จิตอาสาแพทย์วิถีธรรม บวรราชธานีอโศก รวมพลังไปยื่นหนังสือตามหน่วยงานราชการต่างๆในเขตอำเภอเมืองและอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ขอความอนุเคราะห์ประชาสัมพันธ์กิจกรรมค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรมกสิกรรมไร้สารพิษเศรษฐกิจพอเพียงและตั้งป้ายประชาสัมพันธ์ให้ข้อมูลการจัดกิจกรรมการอบรมดูแลสุขภาพ ห้า วันฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย โดยมีกำหนดการจัดกิจกรรมค่ายในวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สวนป่านาบุญหนึ่ง อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร และวันที่ สิบสองถึงสิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บวรราชธานีอโศก อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี หลังเสร็จภารกิจ จิตอาสาได้ร่วมอปริหานิยธรรม ขัดเกลาซึ่งกันและกัน เสนอดีสลายอัตตา เพิ่มศีล สานพลังความสามัคคี ดับความอยากได้สุขสมใจ ทุกข์ไม่ได้สมใจ ให้พร้อมรับ พร้อมปรับ พร้อมเปลี่ยน ปรับแก้ไข กายวาจา ใจ ให้เบิกบาน เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ